นี่ครับโฉมหน้าของทางฝั่งของราชเดชครับ นักชกมุมแดงส่วนนี้เป็นมุมของน้ำเงินของฉัตรพลอยครับ ยกที่3ครับกำลังจะเริ่มขึ้นครับครึ่งทางครับ มาดูซิว่าเกมจะไปในทิศทางไหนครับ ไปกันต่อครับยก3เตะซ้ายครับ ราชเดชขวามาครับ ฉัตรพลอยรอจังหวะหมัดซ้ายครับถึงก่อนครับ ซ้ายหลุดแล้วก็แข้งขวาครับเอาครับหมัดอีกทีหนึ่งครับแม่ฉัตรพลอยครับ ไวเหลือเกินครับ ขยับซ้ายบล็อกได้ รอจังหวะทีไปก่อนครับ ทำลายจังหวะไม่ให้ฉัตรพลอยเตะขึ้นมาง่ายๆครับแข้งขวามา ขยับซ้ายแมตติดบังครับ ไปต่อ
เดินเข้าหานะครับราชเดชเดินเปิดเกมครับเนี่ยครับแข้งซ้ายแข้งซ้าย แก29แล้วก็ใช้วิธีดันครับฉัตรพลอยครับ ไปต่อครับ เนี่ยครับมันก็สนุกในแบบมวยฝีมือครับทีโอ้ยไงทางไงท้องไงไส้ แล้วมี ใส่เอวเล็กน้อยครับ พองามครับ อัดดักแข้งขวาครับฉัตรพลอย
มั่นอกมั่นใจครับ ราชเดชไม่เล่นด้วยครับเตะซ้ายขวามาเจอหมัดซ้ายของราชเดชครับ ขยับไปหมัดครับแรกต้องบอกว่าลงทุนโดนแข้งของฉัตรพลอยเข้าไป
ขยับเดินครับ ตัดล่างแล้วมีขึ้นบนครับฉัตรพลอย ราชเดชต้องเร็วแล้วนะครับตอนนี้ครับโอ้เนี่ยครับเตะขวาต่อยขวาครับฉัตรพลอยใช้วิธีบนนะครับทวนเข็มนาฬิกา เตะซ้ายครับราชเดชเจอขวาโต้จากฉัตรพลอยครับ หนักเบาดูเอานะครับคุณผู้ชมครับจังหวะออกอาวุธของทั้งคู่ครับ ราชเดชเดินต่อ
เดินครับซ้ายหลุดครับแม่เตะแล้วคาโอ้โหสุดท้ายเป็นราชเดชครับเสียหลักล้มลงไปเองครับนี่ครับทั้งพ่อทั้งลูกครับสั่งให้ต่อยหมัดครับ
โอ้ชูพร้อมกันเลยครับแบบไม่ได้นัดหมายนะครับนุ่มนิ่มแล้วก็คุณนกน้อยครับ เตะซ้ายครับ ดูกำปั้นเอาเตะขวาดักเอาไว้ครับฉัตรพลอยครับ ซ้ายครับ ของราชเดช ถีบขวา แข้งซ้ายตามมาไหมครับเอาละครับขยับเข้าไปครับราชเดช เหงือเตะขวาครับฉัตรพลอย
ซ้ายครับราชเดชครับ ขยับเดินแต่จังหวะเร่งไปนี่โอ้โหโดนดักหมัดครับ หมัดขวาแล้วทีไปทีครับของฉัตรพลอย โอ้นี่ครับโชว์เลยครับแกรู้จังหวะครับว่าจะฉายตอนไหนครับ
เตะซ้ายต่อยขวาโต้ ดักถีบขวาครับ ถีบขวาไป คือก็เป็นนักมวยที่เล่นกับเชือกดีครับ แต่ว่าใช้ อุปกรณ์ครับได้ อย่างถูกวิธีครับในแบบฉบับของตัวเองนะ แต่ว่าราชเดชขยับไป แม่มันต้องมีวิธีแก้แหละครับขยับเข้าไปครับราชเดชถ้าเกิดช้าไม่ได้การแล้วนะครับตอนนี้สถานการณ์มันบีบครับแข้งขวาสูงครับแล้วก็หมดยกครับ เลยนะครับ ติวเข้มเลย ส่วน แฟนของเจ้าราชเดชก็มองให้กำลังใจอยู่ห่างๆครับ ภาพช้ายกที่ผ่านมาเตะหลุดนะครับเนี่ยครับขวากับซ้ายถ้าเกิดหลุดโดนลงโทษแน่ครับจะหนักจะเบาเท่านั้นเองครับเกี่ยวให้เสียจังหวะนะครับ เกี่ยวแล้วก็ปล่อยครับเพื่อให้คู่ต่อสู้เสียจังหวะก่อน จังหวะนี้ก็ ถีบครับ เข้ายอดอกครับ เสียหลักไปเลยครับราชเดช เตะหลุดแล้วก็โดนทันทีครับ แล้วก็มวยทรงนี้โมโหไม่ได้เลยครับคือถ้าเกิดโมโหยิ่งออกทะเลไปใหญ่เลยครับ เอาล่ะครับมาดูว่าวิธีการแก้ของราชเดชหลังจากทีมงานนี่ ได้ดูมาแล้วนะครับว่าจะแก้ยังไงล่ะฮะ
เอาครับสัญญาณยกที่ 4 ครับ กำลังจะเริ่มขึ้นครับ ยกที่ 3 ยกที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยกที่ดีของฉัตรพลอยเลยครับ ราชเดชครับยกนี้จะแก้ไขอย่างไรครับ พยายามเดินเร็วขึ้นครับหมัดซ้ายครับ เน้นหมัดเดินเร็วเดินติดครับแม่จังหวะดักเตะไว้ก่อนถีบไว้ก่อนครับฉัตรพลอย ขยับตัดล่างไม่ล้มครับเอาครับราชเดช เดินครับลงทุนก่อนครับหมัดขวาหมัดครับเน้นหมัดครับเอาครับเฉียวไปเฉียวมาลุ้นวงในรัดแล้วแย่ครับแย่ก่อน
คือเกิดยก3ไปก็ ไม่มีไฟไหนไม่เสียวนะครับทางด้านของฉัตรพลอยครับเพราะฉะนั้นนี่ต้องรู้เขารู้เราเหมือนกันครับราชเดชครับต้องบดถึงตัวครับ ต้องบดถึงตัวนะครับตีได้ที2ทีครับกรรมการแยกออกมาครับ ไปแล้วครับปะทะไปเรื่อยครับ ปะทะไปเรื่อยครับ พยายามจะต่อย 1-2 ครับ ทีบครับราชเดช ขยับมาโดนขวามาก่อนครับบวกหมัดซ้ายคืน
พอไม่ได้ครับราชเดช วงในพยายามเด้งตีครับขึ้นคอ ดูครับจังหวะสอดแขนของฉัตรพลอยก็ไม่ให้ขึ้นคอได้ง่ายๆครับ แยกก่อน
เบียดเข้ามาครับราชเดชครับ เกมมันบีบให้ เปิดหน้าท้าดวลแล้วครับ เสี่ยงเป็นเสี่ยงกันแหละครับสถานการณ์ตอนนี้ แล้วตีซ้ายได้ครับราชเดช ความต่อเนื่องครับ ความต่อเนื่องเพื่อเอาเสียงเชียร์มาก่อนเป็นอย่างน้อยครับณตอนนี้ครับ ไม่ท้อสักอย่างครับไม่สู้ก็ไม่มีรู้ชนะไป มันต้องโดนได้แหละครับมันต้องโดนมันต้องโดนโดนไม่โดนหรือว่าจะโดนของเขาหมัดซ้ายของราชเดชโดนหมัดขวาคืนจากฉัตรพลอย
ไปครับขยับโอ้แข้งขวาครับดักออกมาครับ ฉัตรพลอย ราชเดชเดินครับเดินตัดลำตัว วงในพยายามขวางแล้วมีศอกครับ เอาครับก็พยายามทุกวิถีทางเลยครับทางด้านราชเดชครับ
มีให้สับศอกด้วยครับ ไปต่อครับไปต่อครับถีบขวานำไปก่อน หมัดซ้ายครับ ดักถีบเอาไว้ครับทางด้านของฉัตรพลอย ต่อยขวาครับ ล็อกรัด แม่ก็ยังทำอะไรได้ ไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับ
เดินครับ เจอฉัตรพลอยดักเข่าไว้ครับ หมัดพยายามต่อยเจอถีบสกัดเอาไว้อีกครับเอาครับ แต่หมัดเหมือนต่อยได้ทีเดียวครับ ฉัตรพลอยแกล็อกไปเลยครับ
ไปต่อครับ ไปต่อครับดักถีบเอาไว้ หมัดขวาขวาซ้ายขวาครับเอาเข้ามุมอับเข้ามุมอับเข้ามุมอับแม่หมัดซ้ายเอาพลิ้วออกมา หมัดซ้ายครับ หมัดซ้ายครับแม่โชว์สายตาเลยครับฉัตรพลอยเอายับศอกขวาครับโอ้โหส่วนคนนี้ครับแม่ช่วงปลายยกนี่โชว์สายตาครับ เตะขวาสูงครับฉัตรพลอย พยายามจะฮุกขวาแล้วต่อยซ้ายครับราชเดชเข่าซ้าย เนี่ยครับบวกหมัดซ้ายครับราชเดชครับ ก็ไม่ยอมลดลาวาศอกนะครับก็ไม่ยอมไม่ง่ายครับ เนี่ยครับถ้าเกิดยังหวังอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ยังเป็นไปได้ครับเนี่ยครับพยายามจะต่อยหมัด1 2 3โดนบ้างไม่โดนบ้างครับ อ่ะตามต่อครับยกที่5ยกสุดท้าย
นี่ครับบรรยากาศครับ ชาวต่างชาติก็ยังหนาแน่นเหมือนเดิมครับ นี่มากับเพื่อนครับแน่นอนครับ ไม่ได้มี มากับแฟน 100% ครับ ส่วนบนเวทีเช็ดเนื้อเช็ดตัวครับเช็คความพร้อมครับ3 นาทีสุดท้ายครับ ยกที่5ครับ เอาครับมาดูกันครับจะเป็นอย่างไรครับ ราชเดชกระซิบบอกฉัตรพลอยบอกว่าเอามือลงให้อีกสักทีครับเดี๋ยวจะเตะก้านคอให้ครับ
ครับ คราวนี้ไม่ต่อยแล้วนะครับ พยายามครับทางด้านของราชเดช พยายามจะต่อยครับ กอดไว้ก่อนครับฉัตรพลอย กอดแบบสะพายแล่งแบบนี้ก็ แล้วเอาหน้าตัวเองไปซุกไหล่ครับ แแล้วครับเตะขาหน้าได้แต่ว่าโดนหมัดนะครับ แข้งขวาสูงครับราชเดชเองก็เดินก็ต้องระวังคอด้วยครับ มือซ้ายเนี่ยครับต้องไม่ตกเหมือนกันครับ
ขยับครับ พยายามที่จะเข้าไปต่อยหมัดครับขวางครับ จังหวะขวางได้แต่ทำอะไรไม่ได้ครับ แยกมาครับ เดินเหมือนเดิมเจอดักเสียบเข่าครับจากฉัตรพลอยครับ โอ้ต้องบอกว่าอาวุธ ความหลากหลายและก็ความไวครับ ของฉัตรพลอยนี่ยังมีให้เห็นอยู่ครับ
ครับ ก็ถือว่าชก แล้วมันจังหวะมันไปเข้าเกมของตัวเองครับ คือตอนแรกก็ไปยืนสู้กันกลางเวทีครับ แยกออกมาครับ ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะครับราชเดชครับ ยิ่งกว่าปลาไหลใส่สเก็ตอีกครับเอาตักแทงขวาครับแล้วก็เข้าไปอุ้ม ทีมงานก็เนี่ยครับหันไปก็ชูศอกกันเป็นแถวครับ มันจะมีจังหวะได้สับหรือเปล่าครับ ไอ้สับมันจะต้องเหมาะเหม็งด้วยครับโอ้ดูฮะสับสับสับครับ มุดมาก็สับครับ แยกมาครับก็พยายามจะส่งสัญญาณให้ราชเดชหยุดเดินนะครับฉัตรพลอย ถ้าเกิดเดินถ้าเกิดยังเดินต่อเดี๋ยวพี่จะเป็นลมให้ดู <laughs> ไม่นะครับ ยังอยู่ใน อาการสบายๆอยู่นะครับฉัตรพลอยดักแข้งเข่าขวาครับ สับศอกครับราชเดช
นี่ครับคือทำได้แค่ขวางครับ จังหวะสับศอกนี่มัน วงสวิงมันไม่เต็มครับ จะแตะนวมไม่แตะด้วยครับราชเดชครับเรื่องอะไรครับ พยายามต่อยแต่ก็ดูครับโอ้โหสายตาครับ ของฉัตรพลอยครับโดนเหมือนกันครับ พยายามกอดเอาไว้ครับแล้วก็หน้าซุกเหมือนเดิมครับ
คือกระโดดเข้ามากอดเอาดื้อๆครับ <laughs> เราคนไทยยังพอเข้าใจได้ครับ แต่ว่าต่างชาติอาจจะงงหน่อยครับ เอ๊ะทำไมยกนี้ ทำไมน้ำเงินชอบมากอดจังเลยครับ พยายามเอาตัวรอดแหละครับฉัตรพลอยครับ สู้ในเกมของตัวเองครับแต่ว่าราชเดชก็ไม่มีทางเลือกครับ ต้องไล่กวดให้สุดฮะต้องไล่กวดให้สุดหมัดซ้ายครับได้ที่เดียวครับ ฉัตรพลอยก็กอดเอาไว้
เอาครับเรียบร้อยครับ ครบ5ยกครับ มีลีลาครับหันไปดีอกดีใจกองเชียร์นิดนึงครับนี่ครับฉัตรพลอยครับ ก็ ปลดปล่อยเลยครับหลังจากที่ชกมา5ยกเต็มๆครับรวบรวมมาคะแนนครับกรรมการจีรศิลป์ศิละรัศกุลครับ มาถึงใบสุดท้ายครับ กรรมการไพฑูรย์กบกลางครับ แล้วก็หันไปที่นักชกมุมน้ำเงินครับ ฉัตรพลอยพอหอมกลิ่นครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปครับ นี่ครับชูมือยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับโอ้ดูท่าครับแกกวนได้ทุกวินาทีจริงๆครับ นี่ครับชัยชนะครับของทางด้านฉัตรพลอยครับ ยินดีกับผู้ชนะครับและก็เป็นกำลังใจกับผู้แพ้ครับ